Godzilla ปะทะคองปะทะ Justice League เป็นการร่วมมือกันระหว่าง DC Comics และ Legendary Comics ที่นำเสนอการต่อสู้ระหว่างตัวละครจากจักรวาล Godzilla King Kong และ Justice League โดยในเรื่องเนี่ยจะมีการข้ามมิติและการเผชิญหน้ากันระหว่างฮีโร่และสัตว์ประหลาดในโลก DC โดยในเรื่องคร่าวๆเนี่ยเมื่อมีการทำลายกำแพงระหว่างโลกในระหว่างการต่อสู้ระหว่าง Justice League และก็ Legion of Doom Godzilla และ Kong จึงปรากฏตัวขึ้นมาในโลกของ DC Universe การ์ตูนเรื่องนี้สำรวจการเผชิญหน้าระหว่างฮีโร่และเหล่าไคจูโดยการร่วมมือกันเพื่ออยู่ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งนี้ ซึ่งมันไม่ถือเป็น canon ใน Monsterverse หรือว่า DC หลักนะครับ ประมาณว่าเป็น spin-off เฉยๆเป็น Elseworld อะไรแบบนั้น ก็คงหมายว่าอีบางส่วนแหละ ประมาณว่าถ้าก็อดกับคองเนี่ยมันไปอยู่จักรวาลอื่น ถึงแม้ตัวมันเนี่ยจะอยู่ใน Monsterverse อยู่แล้วก็ตาม ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่ Godzilla กับซูเปอร์แมนพบกันเป็นทางการใน comics โดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีการอ้างอิงถึงซูเปอร์แมนในหนัง Godzilla หลายเรื่อง แล้วเราก็เห็นว่า Godzilla นั้นแกร่งแค่ไหนนะครับเพราะโดนตึกเล็บเป่าไปเดียวซูเปอร์แมนโคม่าเลยนะครับ